ค่ะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กัน
สวัสดีครับ
ที่บูธของ SRIPIPAT ENGINEERING นะคะค่ะตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับทางคุณมงคลนะคะก็วันนี้ค่ะก็ได้รับเกียรตินะคะมาร่วมแชร์กันนะคะว่าในปัจจุบัน SRIPIPAT สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะก็เดี๋ยวเบื้องต้นยังไงให้ช่วยแนะนำบริษัทนิดนึงค่ะว่า SRIPIPAT ENGINEERING เนี่ยทำธุรกิจอะไรเป็นยังไงแบบนี้ค่ะช่วยแนะนำนิดหนึ่ง
ครับขอบคุณมากครับ ผมชื่อมงคลนะครับก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท
ค่ะ
SRIPIPAT ENGINEERING นะครับ บริษัท SRIPIPAT ENGINEERING เป็นบริษัทจำหน่ายและออกแบบ เครื่องจักรอุตสาหกรรมอาหาร
ค่ะ
นะครับก่อตั้งมาปีที่37แล้วครับ
ก่อตั้งมานานเลยทีเดียว
นะฮะ เรามี จุดแข็งก็คือเน้นบริการหลังการขาย เครื่องจักรอะไรก็ตามที่เราขายจะต้องซ่อมได้ แล้วก็มีอะไหล่เก็บไว้ เรามีศูนย์บริการอยู่6แห่ง
อ๋อค่ะ
นะครับรวมถึงกรุงเทพด้วยก็เป็น 7นะฮะ
อืม
มี ช่าง service อย่างเดียวนะครับประมาณ80คน
ค่ะ
มี รถบริการอีกประมาณเกือบ40คัน นะครับนะ อุตสาหกรรมอาหารที่เราเน้นเนี่ยเราไม่ได้แค่ว่าจะต้องเป็นอุตสาหกรรมใหญ่นะฮะ ขอให้เป็นโรงงานเล็กๆหรือเป็นห้องแถวเราก็ยินดีครับ
อ๋อไม่ว่าจะเครื่องจักรเล็กๆน้อยๆก็ยินดีรับดีไซน์ออกแบบได้หมด
ครับ คือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ธุรกิจเล็กๆเนี่ยเขาจะเป็นธุรกิจที่สนับสนุนธุรกิจใหญ่ๆ ธุรกิจใหญ่ๆอยู่ไม่ได้ถ้าเผื่อไม่มีธุรกิจเล็กๆนะครับ
ค่ะก็เป็นแนวคิดที่เรียกได้ว่าดีมากๆเลย ค่ะแล้วสำหรับ ในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ทั่วโลกเนาะที่ได้ รับผลจากโควิด -19 นะคะไม่ทราบว่าทางSRIPIPATเองเนี่ยมีนโยบายหรือแนวคิดอะไรบ้างคะที่จะ รองรับกับการฟื้นตัวของธุรกิจอะค่ะ
จริงๆในแง่ของธุรกิจอาหารนะครับ ผมมั่นใจว่ายังไงประเทศไทยก็ยังคงเติบโตได้ นะฮะเพียงแต่ต้องรอจังหวะเวลานะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงโควิดเนี่ยแทนที่เราจะตัดงบ นะฮะ เรากลับทุ่มเทงบมากขึ้นเพื่อสร้างคนของเรา
ค่ะ
แล้วเราไม่ใช่สร้างแค่คนในบริษัทSRIPIPATเราสร้างเด็กที่เขาเรียนอยู่ใน โรงเรียนเทคนิค หรือว่า มหาวิทยาลัย เรามีรับ เด็กฝึกงานนักศึกษานะครับน้องๆที่อยู่ในวิทยาลัยแล้วก็มหาวิทยาลัย ปีหนึ่งเข้ามาฝึกกับเราเนี่ยประมาณ20กว่าคน
อืม
เราทำยังไงให้คนของเราและเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขามีคุณภาพ
ค่ะ
นะฮะเพราะเราไม่ใช่จะต่อสู้แค่
ค่ะ
ชาวต่างชาติที่อยู่ที่เขามีความเจริญ
อืมค่ะ
มาก่อนเรา เราก็ต้องต่อสู้ประเทศรอบข้างแต่เราไม่ได้มองเขาเป็นศัตรูนะฮะแต่เราต้องมองว่า ทำยังไงให้เขาโตไปพร้อมๆกับเรา
เรียกได้ว่าเป็นผู้ร่วมธุรกิจกันดีกว่าเนาะ
ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ สำหรับไฮไลท์ในวันนี้ค่ะก็สำหรับงาน PROPAK ASIA ในปีนี้ทางศรีพิพัฒน์เองมีนำเครื่องจักร ตัวไหนมาแบบเป็นไฮไลท์ของงานไหมคะหรือว่าเป็นแบบนวัตกรรมใหม่ๆอะไรเงี้ยคะอยากจะนำเสนอให้กับลูกค้าที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมบูธค่ะของปีนี้
ครับก็ต้องขอบคุณมากครับ เครื่องจักรในยุคหน้าเนี่ยเราต้องมีความเที่ยงมากขึ้นมีความเร็วมากขึ้น แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะฮะ อย่างเช่นว่าในยุโรปปีหน้าเนี่ยถ้าเบิดจำไม่ผิด พวก ถุงพลาสติกทั้งหลายเนี่ยเขาจะบังคับให้ ใช้เนื้อวัสดุที่เป็นพลาสติกประเภทเดียวกัน ซึ่งเราเรียกว่า mono material เพื่ออะไรเพื่อให้ย่อยสลายได้ง่ายขึ้นไปรีไซเคิลได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะฮะนี่ก็คือแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นแน่นอน
อ๋อของศรีพิพัฒน์เองก็มีแนวโน้มแน่นอนที่จะทำขึ้นมาใช่ไหม
ครับใช่ครับนะฮะนะคือเราลงทุนด้าน R&D มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืมค่ะ
เราไม่ใช่แค่ว่าเราจะสั่งมา แล้วก็ขายไป แต่เราต้องปลูกฝังให้คนไทยเนี่ยมีเทคโนโลยีของเราเองด้วย นะฮะนะครับ
ค่ะก็ สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรกับ คุณผู้ชมทางบ้านอีกไหมคะว่าอยากเข้ามาเยี่ยมชมบูธหรือว่าอยากจะโปรโมทอะไรอีกไหมเอ่ย
ก็ คงต้องเรียนบอกว่าถ้าเผื่อท่านผู้ประกอบการใดนะครับ ต้องการที่จะ ลดต้นทุน นะครับ
ค่ะ
ต้นทุนในตัวสินค้าหรือว่าลด ปริมาณแรงงานที่ใช้เอาแรงงานที่เซฟได้นี่ไปทำอย่างอื่นนะครับที่เพิ่มมูลค่ามากขึ้นก็เชิญแวะที่ศรีพิพัฒน์ครับ
ค่ะ
เรามีระบบอัตโนมัติหรือมีเครื่องให้ดู นะครับ เรามีเครื่อง เยอะมาก ที่ให้ผู้ประกอบการได้มาทดลองนะครับมาที่บูธก็ได้นะครับหรือจะไปที่ออฟฟิศที่กรุงเทพก็ได้ครับ
อ๋อค่ะก็เรียกได้ว่ามีเครื่องจักรหลากหลายเลยนะคะภายในบูธของศรีพิพัฒน์ Engineering นะคะก็ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะก็เรียนเชิญนะคะที่บูธ A31 นะคะอยู่ที่ฮ98ค่ะก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ เครื่องจักรที่เข้ามาโชว์ในปีนี้นะคะค่อนข้างหลากหลายนะคะด้วยนวัตกรรมใหม่ๆนะคะก็ อาจจะช่วยคุณลูกค้านะคะได้มีไอเดียนะคะในการดีไซน์เครื่องจักรใหม่ๆได้ค่ะก็เรียนเชิญค่ะที่บูธ A31 ค่ะ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณมงคลนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาร่วมแชร์นะคะแล้วก็มาพูดคุยกับเรานะคะก็แล้วยังไงก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ